ขวดนั้นดีดีเอา โอ้ บ่ถึงแล้ว โชว์ครับโชว์นักกีฬาโชว์แล้วโชว์โชว์ โชว์โชว์ไปไหนโชว์ไปไหนโชว์ไปไหนฮึบฮึบ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ช่องปอตามติดชีวิตมิ่งมงคลนะครับเฮ้ย โอ้โหเตะบอลไปซะอีกโอ้โห เนาะ ไปแล้วลูกบอลไปแล้วคุณแม่เอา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  ความแม่น เอาความแม่นอยู่นี่ ความแม่นยำ เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยตีไปความจริงแล้ว เดี๋ยว แม่นไหนมา ฝึกความแม่นยำ เอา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  เอา เตะไม่โดนฮึบ เอา เอาบ่โดน โอ้เอาไม่ไม่ถอยไปถอยไปถอยถอยไป ถอยถอยถอย ถอยไป เห็นบ่ตีมันโดนหางถอยไปอีกถอย ถอยอีกเดี๋ยว เอา โดนบ่เนาะ เอา โอ้ บ่โดนแล้ว ไม่โดนครับไม่โดนครับ ฝึกความแม่นยำ เอาไหมไม่ถอยไปถอยไป ถอยไปกันถอยไปอีกถอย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 ไปถอยไปอีกถอยไปถอย ถอย ถอยอีก ถอย เตะมันถือขวดเห็นขวดมันน่ะ เอาดีดิ ขวดนั้นดีดีเอา โอ้ บ่ถึงแล้ว เอา ถอย โอ้ยบ่ถึงไรมั่งตู้แล้ว เก็บไปตั้งไว้เก็บดิ เก็บ เก็บนี่ไงเก็บขวดเก็บดิกัน เก็บขวดไปตั้ง เก็บขวดมาเก็บมา นี่แม่นี่แม่เก็บนี่ ถอยถอยถอย เอาแม่นแม่นเนี่ยโอ้ถอยไปถอย ไปถอยไปอีกถอย ถอยไปเก็บไปมานั่งเออถอยไป ถอย ถอยดิ ถอย ถอย เอาเอาเตะมันโดน ฮึบ เงี้ย โอ้ยเนาะ ไม่โดนครับไม่โดนเอาใหม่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 ฝึกใหม่โอ้โห เตะไม่โดนครับ เก็บบอลมาไปเก็บบอลมาพี่พี่ ไปไหนแล้ว ฝึกจนมาบ่ถึงมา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 พี่ไหมเร็ว เก็บบอลไปเก็บบอล เก็บบอลมา เอาเก็บบอลเร็วๆ แน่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 อย่าฝ่าไปหักพี่ก่อน พี่พี่ป้าป้าอย่าฝ่ามาพี่ เก็บบอลก็มาเก็บบอลฮึบเออเก็บบอล เก็บมา ดูดูดูเห็นไหม แรงแรง โอ้โหไปแล้วพุ่นไปทางพุ่นแล้วไปแล้ว พุ่น โอ้โหเอาไปหลังมันไปเก็บบอลมาเร็วๆมาพี่ โอ้โหดู เตะไปไหนครับท่าน ไปเตะดิ ไปเตะเลย อืม ไปตามไป ตามมันไปฮึบฮึบไปแล้ว เตะบอลออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนฝนจะตกครับเหมือนฝนจะตก โชว์ห่วงต่อ ตาม คุณ เออเออมาพี่ มามาไปใส่หนึ่งนักกีฬามาพี่ นักกีฬาไปไหนครับโอ้โห มามามาถอยถอย ถอยมา เอา มาโชว์กัน ไปฮึบฮึบฮึบมาโชว์พี่ฮึบฮึบนะพี่นะพี่ฮึบมานะพี่โชว์ครับโชว์นักกีฬาโชว์แล้วโชว์โชว์ โชว์โชว์ไปไหนโชว์ไปไหนโชว์ไปไหนฮึบฮึบมามาเบนมาถอย โชว์ไปใส่หนึ่ง โชว์ต้องโชว์ออกนอกบ้านไม่บอกต้องออกนอกบ้านครับแม่ นะพี่นะพี่ โชว์โชว์หน้าบ้านโชว์หน้าบ้านโอ้ยมันมีไฟมานี่พ่อ โอ้โหเอาโชว์ดีๆหน่อยโชว์ดีหน่อยเอาหมุนดีๆ หมุนดีๆกัน โอ้โหมามามาดูมาดูเอาโชว์หน้าบ้านเลยดิ ฮึบไปฮึบ ฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางพี่ทางพี่ เอาเดินโชว์อ้อมบ้านเออเดินโชว์ไปโชว์ไปฮึบ ฮึบฮึบ โชว์ครับโชว์โชว์โชว์รอบบ้านตัวเองครับ โชว์ไปแล้วโชว์ไปแล้วโชว์ไปใส่เนาะคุณนะคุณนะทางพี่ทางพี่ทางพี่ ทางพี่ โอ้โห คุณนะเบิ่งเบิ่ง เห็นอ้อยวางการโชว์เลย เสร็จเลย เข้าทางเลย โอ้โห ขอบคุณแม่ๆนะครับผม ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ